จะทั่วไปว่ามีหันมีบ่
หมู่บ้านตัวแรงอันหมู่บ้านตอนแรกตัวย่องเรามาตึกแม่นเราได้บาทละหลายอยู่ดิหนู
เอายายใบจะคือว่ามาซื้อ
เอาว่าแม่นอันว่ามันบ่ถือกว่าตู้เทียนใหญ่
ปลาซิวมีแต่โตใหญ่ๆ
ว่าตู้เทียนใหญ่นี้อัน ว่ามันบ่มีผู้ถือกว่ามันบ่ถือก
เขียนแล้วก็ซื้อกินนี่ละแต่ว่าน
นั่นล่ะเล่าหนีออกให้ตู้ย่องถือก แล้วเลยเมีย
ติ
น่ะเพิ่นบ่
เออย่อบ่ถือดอกยายใบเจ้า
จัก
ย่ออีกจักบาท2 บาทเบิ่งก่อน
อีหยังนี่สิเป็นบ้อง
อันปลานะ
ปลาซิวมีแต่ตัวใหญ่ๆแม่หมู่บ้านอย่ามาเบิ่งหนู
อันเห็นตัวเทียนตึกอยู่
แม่นอยู่
เออตัวย่องก็วางสั้นล่ะ
ตัวเทียนมาตึกอยู่นี่อยู่ว่านยายใบอยู่
แต่เบิ่งมื้อแลงเราสิมาตึกอีกเป็นหยัง เราตึกข้าวเดียวเราได้แล้วว่าสิเอาไปต้มส้ม ใส่
สะดุ้งเล่ามันมันจักเราไปซื้อร้านใด
แม่นบ่ <laughs> เกี่ยว เดี๋ยวเกี่ยวกับสะดุ้งหมานบ่หมานซั่นบ่
สะดุ้งมัน
เกี่ยวอยู่กันอยู่บ่ทำสะดุ้งหมานบ่หมาน
ไปถามเรากันนะซั่นนะ โนสิไปไส
มาแตวัด ก็เลยมาจอดเสื่อน
เอายายผ้ามาเอิ่นหยังไว้หั่น
โอ้ยเราว่าสิมาจ่ายค่าติดอันโซลาร์เซลล์
มาเฮ็ดโซลาร์เซลล์อีกติ
อันติดอีหยังดอกก็บ่ได้สอนรายละเอียดดอกรับแต่เงิน
เขาบอกเขาว่าให้เราอยู่เยอะผ้า
สั่งเรามาไปหั่น
จะมาซื้อซ้ำมาถืออยู่เจ้าเพชร
มาแต่กรุงเทพไป
ไผ
สั่งตอง
มาแล้วมานำกันนี่ล่ะ
ติ เอาไปนำกันติ
ไปเที่ยว โอ้บ่ทันได้นั่นเดี๋ยวเบิ่งบาทต่อไปก่อน
บ่ทันได้แหม
ก็หัวกะวางลงบ่แม่นติ
อยากมันอยากโยกเอาโดนๆเอาโดนๆนะ
ก็โพดเลยถอก็ยกไปจัก 4 บาท5 บาทก่อนแหน่
ให้มันเด็ดๆกันนั่งเสียวสะดุ้งใหญ่ไปอัน ไปตึกอันห่วย มาเทียบปลา
ไปหัวยะผ้าผมไป
ไปบ่
ตกอีกจักหน่อยนี่ก็ ลวด
หนูไปบ่หนู
ล้นเด้นี่
บ่
อยากไปซื้อสะดุ้งอัน2 เส้น 5เด้
อันมีสะดุ้งจักด่างก็อยู่เฮียนให้ถามแหน่
มีสองดัง
บ่
3 เส้นกับอันนี้ล่ะกับเส้นหนึ่ง
ตอนมื้อลงปลาเนาะมีแต่แบบ <laughs> วางลงบ่จิจักอันก็เต็มแล้ว
อยากไป อันซื้อ2 เส้น 5อยู่ ปลามันทันตัวใหญ่
มันๆก็หน้าตานี่
คืออะไร
ยกนี่
ว่าบักคอเตดอกสะดุ้งเพิ่นนี่
โอ้ยปลานั่นบ่อนแม่หนู เอามันคือบ่มาถือก
บ่ถือ เจ้าบ่
มันบ่หมานเต
หมาน
คนบ่หมานให้มันสะดุ้งบ่
คนบ่หมานหือสะดุ้งบ่หมานหือจังไหนคันว่าปลาบ่มีก็บ่แม่นเด้อ
ซื้อมาตลาดไหน
ซื้อมาแต่เฮียนตู่คำพัน สะดุ้งบ่หมานคนหมานอยู่
<laughs> เป็นน้ำสะดุ้งอะเนาะ
มาเด้อมาเด้อถือกบาทละหลายคือหยังนี่
คือเสียใจไปซื้อมีเขา
ป่าน้ำไหม
บ่มีเขามาแรงบ่สัว
ถือกบาทละหลายคือหยังนี่
เอาเจ้าสิไปน้ำไฟวะนี่หัวขี่รถมาถามนี่
บ่
ค่อยจะพาไปเที่ยวห้างนะนี่
ไม่จะไม่ไปดอกห้าง
ห่างใส่ ห่างเส้นทันบ่
ก็จะไปห้างใส่
ถ้าเจ้าของบ้านไปซื้อของ นี่ยังน้องหานกูบรรเทาเราถ้าบ่ซื้อพากันไป
โอ้กวนเฮา บ้านใดอยู่ที่เขตที่ไหน
อาจารย์ก็ได้รับเสียงมาแล้วช่วงว่าเรา
รับเสียงห้างที่กลัวมันเรียกยังไง
ไปบ้าน
ก็สิรับเสียงมาจังได
บ่บันเฮา
กูบ่ไปเรียนยังหน่อยว่าหั่นนี่ของหวาน
โอ้ยสะดุ้งบ่หมาน